สวัสดีครับ พี่กิวิหมอต้นไม้รายงานตัวครับ วันนี้ขอพาเพื่อนๆสูดลมหายใจอิสระอีกครั้ง ในบรรยากาศเรียบง่าย แต่อบอุ่นด้วยหัวใจธรรมชาติ ทุกต้นไม้ทุกเรื่องเล่าคือพลังใจ และการเติบโตที่เราร่วมแบ่งปัน ไม้แคระที่ไม่เคยไร้คุณค่านั่นก็คือมะยมด่าง ต้นเล็กๆที่ไม่ธรรมดา ใบของเขามีลวดลายสีครีมสลับเขียว พี่กิวิมีปลูกไว้สองต้น วันนี้จะทำการเปลี่ยนดิน เปลี่ยนถุง เปลี่ยนกระถาง ต้นและใบเขานะโดยเฉพาะใบเขาเนี่ย ถ้าสวยงามนะ ดุจดังภาพวาดจากธรรมชาติเลยทีเดียว ดูแลง่ายโตไว พุ่มเตี้ย ไม่รกสายตา เหมาะกับการปลูกในกระถาง ตั้งหน้าบ้านหรือริมสวน พี่กิวิใช้ตะกร้าเล็กนะ มีหู <laughs> การดูแลก็แสนง่าย แดดครึ่งวันถึงแดดจัดๆก็ยังไหว รดน้ำวันเว้นวันไม่ต้องแฉะ ใส่ปุ๋ยคอกหมักเดือนละครั้ง เขาจะแตกยอดใหม่สดใสอยู่เสมอ อ้าวแต่งดินแต่งรากเสร็จก็สวมลงไป กลบด้วยดินปลูกใหม่ให้เต็ม สำหรับการขยายพันธุ์พี่กิวิหมอต้นไม้เลือก การขยายพันธุ์แบบชำน้ำ ก็เป็นอีกเสน่ห์ของต้นนี้ เพียงตัดกิ่งอ่อนที่ไม่แก่เกินไป แช่น้ำในขวดใส ทิ้งไว้ที่ร่มเย็นๆ สัก ห้าถึงเจ็ด วัน รากเริ่มงอก รากขาวๆ จะเริ่มแตกระยะเหมือนหย่อมหญ้าใต้สายน้ำ และเลี้ยงต่ออีกหน่อย ดูว่ารากเยอะพอสมควรแล้วก็ค่อยย้ายลงกระถาง เพาะชำแล้วก็เลี้ยงให้เป็นต้นใหม่ต้นใหญ่เติบโตต่อไป หรือทำไว้เยอะๆ แบ่งเพื่อนบ้านก็ดีนะครับ <laughs> คนไทยเราอ่ะมีความเชื่อว่ามะยมอ่ะเป็นไม้มงคล ให้ร่มเย็นมีคนเมตตา ป้องกันสิ่งไม่ดี และสำหรับมะยมด่างแคระนี้นะ ก็เป็นรุ่นพิเศษที่เพิ่มความงามให้กับบ้านและใจเรา มะยมด่างแคระต้นเล็กๆ แต่เสน่ห์ไม่เล็กเลยนะ ใบลายด่างสวยเหมือนงานศิลป์จากธรรมชาติ ปลูกในกระถางก็เก๋ ตั้งหน้าบ้านเสริมสิริมงคล ดูแลง่าย โตไว รดน้ำแค่วันเว้นวัน แดดครึ่งวันก็สดใส แตกยอดใหม่ ไม่มีหยุด ขยายพันธุ์แบบชำน้ำ ตัดแต่งกิ่งแช่น้ำไว้ในที่ร่มไม่กี่วัน รากก็เริ่มแตกระยะ พร้อมเติบโต โตเป็นต้นใหม่ได้เลย คนโบราณเชื่อ มะยมช่วยเสริมเมตตา ป้องกันสิ่งไม่ดี และต้นนี้ก็เป็นมะยมแคระด่างที่ทั้งงามทั้งมงคล ธรรมชาติไม่เคยธรรมดา พี่กิวิหมอต้นไม้ แบ่งปันจากใจใต้ร่มเงาไม้ใบเล็กๆ ไม้มงคลแคระงามไม่แพ้ใคร มะยมด่างแคระชำน้ำง่ายโตไว ทั้งเสริมสิริมงคล ทั้งสวยสบายตา ทุกต้นไม้มีเรื่องราว ทุกใบไม้มีบทเรียน เราแค่หยุดฟัง หยุดมอง และหยุดเพื่อการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ พี่กิวิหมอต้นไม้ขอส่งแรงใจจากต้นไม้ต้นน้อยๆ ให้เติบโตในหัวใจของทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ลมหายใจอิสระยังเดินทางเสมอ สวัสดีครับ